สวัสดีค่ะ คุณครูใบเฟิร์นนะคะ หน้า เจ็ดสิบแปด ค่ะ อ่านน้ำหนักและเติมคำตอบนะคะ ก่อนที่เราจะมาทำหน้านี้เนาะ เราต้องมาทบทวนความสัมพันธ์ของหน่วยวัดน้ำหนักกันก่อนนะคะ เขาบอกว่า หนึ่ง กิโลกรัมเนี่ยเท่ากับ สิบ ขีด หนึ่ง ขีดเท่ากับ หนึ่งร้อย กรัม หนึ่งพัน กรัมเท่ากับ หนึ่ง กิโลกรัมนะคะ เขาจะให้เติมหน่วยที่เป็นกิโลกรัมและขีด กิโลกรัมและกรัมนะคะ เรามาดูข้อแรกกันค่ะ ข้อแรกนะคะ เป็นเครื่องชั่งน้ำหนักตัวเนาะ เข็มเขาจะอยู่ระหว่าง ยี่สิบสาม กับ ยี่สิบสี่ ยังไม่ถึง ยี่สิบสี่ เราจะตอบเป็น ยี่สิบสาม กิโลกรัมนะคะ กับอีกกี่ขีดคะ เราก็นับไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม เข็มเขาชี้ตรง สาม ขีด ดังนั้นจะตอบเป็น ยี่สิบสาม กิโลกรัมกับ สาม ขีดเนาะ แต่เมื่อสักครู่ค่ะ เรารู้ว่า หนึ่ง ขีดมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย กรัม ดังนั้น สาม ขีดก็ต้องมีค่าเป็น สามร้อย กรัมเนาะ เราก็จะตอบว่า ยี่สิบสาม กิโลกรัมกับอีก สามร้อย กรัมค่ะ ข้อสองนะคะ ใช้เป็นเครื่องชั่งชนิดแขวนนะคะ เครื่องวัดของเขานะคะ จะอยู่ระหว่าง สามสิบห้า กับ สามสิบหก ค่ะ ยังไม่ถึง สามสิบหก แสดงว่าตอบเป็น สามสิบห้า กิโลกรัม กับอีกกี่ขีดเราก็นับไปค่ะ ตรงนี้คือขีดที่ห้าเนาะ ห้า หก เจ็ด แปด อยู่ตรงขีดที่แปด ดังนั้นเราจะตอบเป็น สามสิบห้า กิโลกรัมกับอีก แปด ขีดนะคะ หนึ่ง ขีดคือ หนึ่งร้อย กรัม แสดงว่า แปด ขีดก็ต้องเป็น แปดร้อย กรัมเนาะ สามสิบห้า กิโลกรัมกับอีก แปดร้อย กรัมค่ะ ข้อสามนะคะ รถบรรทุกหนัก สองพันหกร้อยยี่สิบแปด กิโลกรัมเนาะ เราก็เขียนลงไปเลยค่ะ สองพันหกร้อยยี่สิบแปด กิโลกรัมค่ะ ไม่มีขีดเนาะ ดังนั้นเราก็ตอบแค่ สองพันหกร้อยยี่สิบแปด กิโลกรัมนะคะ ไม่มีขีดแล้วก็ไม่มีกรัม แล้วก็ขีดละไว้เนาะ ข้อสี่นะคะ เขาวัดได้เป็น เจ็ดร้อยสี่สิบสาม กิโลกรัมนะคะ เราก็เขียนเป็น เจ็ดร้อยสี่สิบสาม กิโลกรัมนะคะ ไม่มีขีดแล้วก็ขีดละไว้เนาะ หรือ เจ็ดร้อยสิบสาม กิโลกรัม แล้วก็ไม่มีหน่วยเป็นกรัมนะคะ ข้อห้าค่ะ น้ำหนักตัวของนักมวยนะคะ เข็มเขาอยู่ระหว่าง ห้าสิบสาม กับ ห้าสิบสี่ ยังไม่ถึง ห้าสิบสี่ เราจะตอบเป็น ห้าสิบสาม กิโลกรัม กับอีกกี่ขีดคะ เราก็นับไปเนาะ ขีดที่หนึ่ง ขีดที่สอง กับอีกสองขีด ดังนั้นตอบ ห้าสิบสาม กิโลกรัม กับอีกสองขีดค่ะ หนึ่งขีดคือ หนึ่งร้อย กรัม แสดงว่า สองขีดก็ต้องเป็น สองร้อย กรัมเนาะ เราก็จะตอบ ห้าสิบสาม กิโลกรัม กับอีก สองร้อย กรัมค่ะ ค่ะ หน้า เจ็ดสิบแปด ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ